สาม
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอาคายามี มื้อนี้คือมีแม่แล้วก็ตุลีมาเข้ากองน้ำเด้อแล้วก็มื้อนี้คือเฮาสิมาแกะกล่องกันเด้อทุกคน ของฝากมาจากประเทศไทยมื้อนี้เสียงจะบ่แจ้งเพราะว่าเจ็บเขี้ยวหาก็หาย แล้วก็เจ็บเขี้ยวคือแต่อมเอียงอยู่ <laughs> และอันนี้คืออ่ามันจะมีสองท่านด้วยกันเนาะแล้วก็ผู้นี้ผู้นี้แม่น
อืมฝากมาจากจังหวัดมหาสารคาม
อ่าฝากมาจาก มหาสารคามแล้วก็
ของแม่ภัทรพร
ของ แม่แม่ <laughs> ภัทรพรเด
อืม้
อเพิ่นเป็นครูคือกันเนาะแต่ว่าตอนนี้คือเพิ่น อ่า
เกษียณไปแล้ว
เกษียณแล้วเพิ่นบ่ได้สอนแล้วเดี๋ยวนี้เนาะแล้วก็สิมาแกะตัวนี้เบิ่งก่อน
อืม
<laughs> มา ขอบใจแม่หลายๆเด้อที่ฝากของมาให้เนาะเดี๋ยวบ่ฮู้ว่าสิมีหยังเดี๋ยวเราสิมาแกะกล่องกัน
อืม ก็สิมาฮอดโตเพราะว่าเราอยู่ภูอยู่เขา
แม่นตัวนี้คืออ่าแม่เพิ่นหันฝากมาทางไปรษณีย์เนาะก็เลยว่าจะซ่าเกือบเดือนเลยตัวนี้นะ
อืม อืม
ถ้าว่า
ถ้าฝากคนสูงสบาย
不是。
ฝากไปรษณีย์มันจะซ่านะ แต่ว่าถ้าว่าฝากขนส่งแม่นบ่ซ่าปานใดอาทิตย์หนึ่งก็ฮอด
อืม แต่ว่าอันเรื่องคนสูงอยู่บ้านเฮานี่บ่คือทางเมืองไทยเด้อเวลาคนสูงมาฮอดแบบว่า เครื่องมาฮอดเราต้องได้ไปเอาเองอะนะ
แม่น
มันยังบ่สะดวกปานนั้นเด้อแล้วก็อีกอย่างบ้านเฮาก็อยู่บ้านนอก อยู่ดีไอ้ส่วนอยู่ดี
<laughs> ตุลีมาแต่เช้าเลย
ไอ้ส่วน
อืมอืม เอ๊ะเฮามาเบิ่งนำกันว่ามีมีหยังแด่อุ้ยมีหยังวะ
โอ้เสื้อกันหนาวพอดีเป๊ะ
<laughs> เสื้อกันหนาว
สาวครูเสื้อกันหนาว
เดี๋ยวมาเบิ่ง เอ้ยอย่าอุ่นนะแท้ เฮาไปอยู่ซินะ
เสื้อกันหนาว
โอ้มีเสื้อ
呃，这好特别介绍比较好。
เพิ่นบอกว่ามีเสื้อมือสองเด้อถึงจะเป็นมือสองก็บ่เป็นหยังเนาะ มือสองของไผก็อย่าแต่ว่าจะเป็นมือดื้อของเฮาเลย บ่เป็นหยังเด้อค่ะบ่ได้ถือ เป็นการดีเลย ที่ได้มีโอกาสได้นุ่ง มีขนมด้วยตุลี
มาของฉัน
快接了装。
<laughs> นี่มีขนม
ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็บ่ค่อย
อ่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต่างคนต่างบ่สบายเลยเราก็เป็นไข้
แม่น
ลมรถเด้
ลมอาคาน้อยลมรถแล้วก็เจ็บ
อืม
พักสามมื้อแล้วหาก็ไข้หน่อยนึง
สี่มื้อห้ามื้อแล้วเด้บ่
แม่นแล้วก็อันนี้ก็เจ็บแขวแขวซาวอยู่นี่นะจนปากกินข้าวก็บ่ได้เลยแต่ก็หาก็กินยาไปแล้วก็รู้สึกว่าดีเนาะแล้วก็เลยมาแกะกล่องอยากรู้ว่ามันมีหยังแด่นะ นี่มีเสื้อเด้อ งาม เดี๋ยวมาเบิ่ง โอ้ยมีแต่เสื้องาม ใช่บ่คะ
เอามา เสื้อมา
นี่มีอันนี้เด้อผ้าเพ
哦，我我肚里肚子很大，
ผ้าเช็ดตัว
อ่า
你然后。
โอ้มีหลายเลย
哦，快
มีมีเสื้อน้ำอันนี้จะเหมาะเวลา
อาม่า
ยามร้อน อ่ะเอามา
อาม่าน้อยเขาตัว
快接木个吧，
<laughs> อันนี้อาม่าสิเอาอาม่าว่า
接木个吧。
ฮัลโหลอันนี้เสื้อใหญ่ๆอาม่านุ่งพอดีแม่นแหละ <laughs> นุ่งยามร้อน ตัวนี้นะ และอันนี้เสื้อ นี่อันนี้เสื้อไปการ ผ้าเซ็ตนี้
啊，都里都这里后有你，
มีผ้าเซ็ตหลายผืนเลย
都里你靠。
แล้วก็อันนี้แม่นเสื้อเห็นบ่ เสื้อใหญ่ๆว้าว เดี๋ยวตัวใดใหญ่เราก็เฮาสิแบ่งกันนุ่งเนาะเพราะว่ามีพี่น้องหลายอยู่นี่นะ นี่อันนี้ส่งขาสั้น
อาม่า
嗯，很啊，要还没，很个对面有个多，
อันนี้จะเป็นชุดนอนน่าจะเป็นชุดนอน
哦，长了，
ให้เฮา ให้อาม่าเลือกเบิ่งว่าตัวเองมักอันใดแล้วก็ให้อาม่าเอา
阿妈都这样。
โอ้ชุดนอนอันนี้ก็ ชุดนอน โอ้อันนี้อะไรอ่ะ แกะได้ไหม
<laughs> 这个，
<laughs> โอ้ ลองแกะเบิ่งว่ามันหยัง อุ้ย
<laughs> 啊个这个，
<laughs> ของผู้หญิง <laughs> ของผู้หญิงเด้อนี่นะบ่เบิ่งก็ได้ <laughs> รู้ตัวนี้แม่เสื้ออุ่น
อ๋อเหมาะเหมาะหน้าหนาวเลย
เสื้ออุ่นเลย เหมาะหน้าหนาวแบบนี้
หน้าหนาวแบบนี้เลย
别弄啊！
อืม
这里还弄多吃了毛面，
เอาเอาไว้
呵呵，弄弄啊点，对。把你把个地方的啊，书上两来把个嘛去了，弄那来二十年了，这边有什么东了把个地方。
อันนี้ก็เสื้อกันหนาว
อืม
ว้าว ขน้อยนุ่งได้เลย
อืม
啊，叫弄那个。
<laughs> อืม
เขาผู้หญิงเด้
ผู้หญิงใส่บ่เป็นหยังสีดำ <laughs> อะโลหม้อแกกันหนาวแท้ๆนี่นะเห็นไหม
อืม
ง่ายๆ
หน้าหนาวครับพอดีเลยครับ
โอ้มีแต่เสื้อดีๆงามๆ
อืม บ่แกะออกมาก็ได้
แล้วก็อันนี้จะเป็นเสื้ออันนี้ นุ่งยำแบบว่าอยู่ละ เดี๋ยวเราสิมาแกะตัวนี้กัน ตัวนี้แมน
ขอบ ขอบใจเด้อขอบใจทั้งแม่อันภัทรพร
ขอบ
ทางอันจังหวัดสารคาม
ขอบใจหลายๆเด้อ
อืม
ที่ฝากเครื่องมาให้นุ่งเนาะ
เป็นเหมาะ
ดีใจแฮงเลยบ่
เหมาะแก่หน้าหนาว อาม่าแล้วก็มีเอ้ยๆหลายๆคนเนาะ
แม่น เดี๋ยวเราสิแบ่งกันนุ่ง
อ่า อ่า
เพราะว่ามีพี่น้องหลายแฮง
อ่า
และตัวนี้แม่นฝากมาจากกรุงเทพมหานครของ
พออืม ของพ่อฮัก
พอพอฮักสมพันธ์เนาะทุกคน
อืม
นี่เพิ่นก็ใจดีอีหลีฮักก็ฮู้จักบ่โดนเทื่อ
อืม
<laughs> แต่ว่าเพิ่นน่าจะติดตามโดนแล้วเพิ่นว่า
อืมขอบใจที่เอ็นดู
แล้วเพิ่นหัน เพิ่นหันเอ็นดูแล้วก็ฝากของมาให้บ่ฮู้ว่ามีหยังข้างใน
ยังมีงัวอีกเด้
แม่นเพิ่นหันอันส่งเงินมาสอง สองหมื่นบาทเพิ่น
สองหมื่นหกพัน
สองหมื่นกับหกพันบาทเนาะเพิ่นบอกว่าให้ไปซื้องัวเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้เฮาสร้างอ่าอิหยังก็
อืม ต้นทุนที่ดีเลย
ต้นทุนที่ดีของเฮาสินะ
กันในการเริ่มชีวิตครู
แม่น
ตอนนี้ยังแบบว่าเราไปซื้อเอามอเตอร์ไซค์ไปไปแลกเอาเนาะ
แม่นเฮาไปซื้อ
แบบว่าอยู่พี่นี่เขาไปเอาอันเงินคลิปเงินเอาเงินไปซื้อนี่เขาบ่บ่อยากขายอะนะก็เลยว่าเอาไปซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปแลกเอาแต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้แลกเทื่อซื้อมอเตอร์
แม่น
ซื้ออันมอเตอร์ไซค์ไว้แล้ว
ราคายังแบบบ่ถูกใจเทื่อหั้นนะ
ราคาบ่ถูกใจเทื่อ
บ่ถูกกันเทื่อก็เลยว่า ซื้อไว้แล้วซื้อไว้โดนแล้วแหละเนาะ
อืม
เพิ่นเอามาตั้งแต่เดือนสิบสองพู้นแล้วเพิ่นฝากมาให้นะแล้วก็เพิ่นใจดีอีหลีอีตนแบบว่าเอ็นดูหั้นนะเพิ่นก็เลยฝากของมาให้บ่ฮู้ว่ามีแม่นหยังมาเบิ่งกันเลยตุลีคือเศร้าแท้บ่ยิ้มเด้
อืม อืม เขียวเอาเขียวออก
<laughs> ตุลีให้เอาเขียว โอ้หนักแฮงเลย
โอ้
แล้วก็อันตัวนี้คือคนส่งมาแต่อันนี้หยังก็ฝากมาแต่คนส่งบ่แม่นไปรษณีย์เด้อก็เลย
อืม คนสูงนี่จะไวกว่า
ก็เลยจะไวกว่าอาทิตย์หนึ่งก็ฮอดแล้ว แล้วตัวนั้นคือเกือบเดือนเลย มาพร้อมกันอ้าวตุลีมีขนมอุ้ยตุลีเฮ้ยบาทอก็เยอะแล้วเนาะ
把把头了，搞有了，
<laughs> ตัวจุงอ่ะเจ๊จั่วก็เยอะน่าจะกลัวจะ
อ่านี่
还来那个还来还
อันนี้เป็นยัง
กระดาษเก่าบ่มีหยัง
还来铺多多呢，还铺多多呢。
โอ้มีเสื้อ
อ๋อเสื้อนี่งาม
มีเสื้องามๆจดหมายไหมอะมีจดหมายมามา
จดหมายอะ โอ้
อะไร
มีตังค์
มีตังค์ด้วยเหรอ อุ้ย มีตังค์ด้วย มีตังค์ด้วยทุกคน
啊喽，这比他来比的。
อุ้ย ดีมากเลย <laughs> ดีใจ
มีตังค์
อันนี้จะเป็นใบพันเนาะ
อืม
แบงค์พันสาม
โอ
สามพันเล้ย พอดีเรามื้อหน้าไปจ่ายตลาดเบิ่งเพราะว่าอยู่บ่อแก้วนี้เขาเจ้าใส่อ่าเงินบาทเนาะ
อ่า
อุ้ยสามร้อยสามสามพันบาท
สามพัน สักครู่อ่านได้บ่
เบิ่งมีอะไรที่ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้อ่านคนเดียวก็ได้
โอเค <laughs> เก็บไว้อ่านคนเดียว <laughs> มาแกะกล่องกันเลย โอ้ยดีใจ
เอ้ย
มีมีเสื้องามๆอันนี้แม่นให้น้องใส่นุ่งเนาะ
เปิด อืม
พอดี โอ้ยมีแต่แพ้เสื้องามๆเลยเนาะอันนี้คืออะไร อันนี้เป็นยังวะ
มาอ่ะยายา
อ๋อยายาดีไข้บอก
อืม
ยานี้มีปลาร้า
เออเป็นยาพาราเซตามอล
อ๋อ ยาปลาร้า โอ
เออ้
ขอบคุณหลายๆเด้อ โอ้ยดีใจตุลีเอา เอาไว้ก่อนเดี๋ยวบ่ต้องกินเถอะ <laughs> แล้วก็อันนี้โอ้ยชุดนอน
ยา
อาจจะเป็นชุดนอนอันนี้นะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราเลือก <laughs> เดี๋ยวสิเอิญเอ่ยเขามาเลือกเบิ่ง อุ้ยชุดนอน อุ้ยงาม
โอ้
เอา
โอ้ขนม
ขนม
哦，可能啊，
อุ้ยขนมอะไรน่ากิน <laughs>
อันนี้แพงเด้อเนี่ยนะแพง
ว้าวขนม ขนมเยอะแยะ
两个六，他这是写六，
ว้าขนม ปีโป้ขนมของตุลี <laughs> ตุลีสาวแท้
他哭了呀，
ไหนดูสิ
你我买过来了呀，
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน โอ้มียาสูเขียว
อ๋อ
อ้า
กลมปีหนึ่งเลย
กลุ่มปีเลยทั้งครอบครัวเลยนี่
这样，
อ่า
呃，手机着。
สคริปต์อยู่ยังไง ป้าเพิ่น
กลมปีเลย
ผูใจขนาด <laughs> เป็นในการไม่อย่างก็เป็นเครื่องของที่ใส่ในชีวิตประจำวัน ว้าวมีบ้างอะไรนี่ โอ้กลุ่มปีเลยไม่ได้ซื้อแล้วอันนี้
他要个了，
โอ้
你家
อันนี้ด้วยว้าว <laughs> ดีใจมากเลย
ปีหนึ่งกลม
怎么他如何？
ครอบครัว สี่ห้าคน
เออ พออยู่ในเฮือนก็มีสี่ห้าคนแล้วก็แบ่งให้เอ่ยเขาเจ้าแด
อืม
มีหลายคนว้ามีมีแต่เสื้องาม นี่
โอ้เหมาะกับน้องเลย
โอ้ <laughs> นี่
อ่าเหมาะเลย
โอ้มีแต่เสื้อเฮาเว้ย <laughs> อ่าเยอะ ว้างามงาม
โอ้ยา
มีแต่เครื่องงามๆมันเป็นหยัง
ไม่ในในสักครู่ โอ้มีเกิบเลย
นี่มันหยังอุ้ยมีมีอันนี้
นี่เกิบ
哦，行了，
ด้วย โอ้ยแม่พอดีอีแม่อยากได้
เอามาตามอายุเกิบนี่
我我也弄啊哼，
พอดีเลย
พอดีอีแม่อยากได้อยู่นี่นะ ถึกใจเพิ่นเลย
哦，没
<laughs>
โอ้
了，
อนุญาตเด้อ
เกือบ มนุษย์เกือบเบอร์อะไร
还还有啥个那么年嘛？他要个，
เอา ของพี่ของพี่
เกือบงามเด้อ
ของพี่
他要个，
ของ
อุ้ย เนี่ยเอาให้น้องใส่นี่นะเพราะว่า
คอนเวิร์ต
嗯，
สำหรับคอยมันมันใหญ่เกินไปนี่นะ
有啥有啥弄的？
ใส่เบอร์สามเจ็ด
啊，那没啥。
มันก็เลยใหญ่ อู้มีแต่เสืองาม นี่ โอ้ยดีใจ <laughs> เยอะแยะเลย อันนี้นะจักแมนตัวไม้เลยแหละนี่นะ
อืมตัวไม้ตัวไม้หมดแหละนั่นมึง
ตัวไม้ ตัวไม้อันนี้ S M เออ S L
他出来，他出来。
ที่พูดเลยยังมาแต่ อู้อันนี้
โอ้งาม
เสื้อไหม
เอาให้เคยไว้หน่อยไปงาน
เดี๋ยวเฮามาเลือกเบิงหลังจากที่เฮามาแกะเบิงแล้วก็ค่อยเลือกเบิงตามหลังเนาะ
นั่นแหละ
有去奥诺喇叭，
แบ่งกันแบ่งพี่น้องใส่
有去奥诺喇叭中俺家毛嘞。
เอออันนี้ของไอ้
เฮาจะแบ่งเพราะว่ามีอัน
มีสามสี่ครอบครัว
มีเอื้อยสองคนเนาะเอื้อยของอาคาน้อยแล้วก็มีลูกหมดแล้ว
อืม
คนหนึ่งก็มีสอง
หลานก็หลายคน
มีมีหลานสี่ห้าคนเนาะก็เลยว่าต้อง
我没见了就。
โอ้มีแต่ผู้ตัวงามๆเธอนอกจากแกะ
ต้องแบ่ง นี่ แล้วก็จิได้แบ่งให้ไอ้เคยแด้เพราะว่ามีไอ้เคยสองคน <laughs> พ่อตุลีแล้วก็พ่อพ่อของตากล้องของอาคาน้อย
อืม
นี่ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนี่นะ โอ้มีแต่ตัวงามๆเว้ยเนาะ อันนี้
ส่ง
ส่งโอ้ใหญ่อ่ะ
อืม
นี่ใหญ่
ไม้เนี่ย
ฮัลโหล
ส่ง
อันนี้ก็ ว้าวตัวใหญ่
อืม
เดี๋ยวอันใดเหมาะกับไผ
บ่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 ต้องแกะจังนั้นก็ได้ หลายหลายพื้นเด้อ
ว้าโถ
ก้มก้มหลายโอ้นี่มีกองอยู่
我都会往个
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
那地方跑了个， <laughs> 你帮跑路下来，
อันนี้อะไร
<laughs>
อันนี้เป็นยังวะเบิ่งกัน
对吧？
ติ๊กน้ำกระติกน้ำ
โอ้ของแท้
โอ้กระติกน้ำเก็บน้ำร้อนเนาะ
อืม
พอดีแมนเลยพอดีช่วงนี้คือหน้าหนาวแล้วก็เขาต้มน้ำไว้แล้วก็เก็บได้
哎，我做到这了。
แล้วก็ตัวนี้ดูไหมเนี่ย
คือกันติ
คือกันโอ้ยพอดีอยากได้
อืม
西米，
นี่
啊，叫啥？
โอ้ย อันนี้จะเป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าหมดเลยว้าหลายโตเติบ พอแล้วที่บอกหาสิบหกสิบ
สองสามปีบ่ต้องซื้อแล้ว
อ่ามีมาม่าด้วย
สองสามปีบ่ต้องซื้อเครื่องนุ่งละ
แมนบ่บ่จำเป็นซื้อแล้ว
สกูคุ้มเลย
<laughs> กลุ่มเลย
สกูส่วนใหญ่บ่ได้ซื้อ
ว้า ส่วนหลายตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาบ่ได้ซื้อเครื่องเลย มีแต่เอฟ
อืม
ซีฝากให้
还传到他再见，我们都他的娘的，
มียำยำด้วย
还是阿姐到他了。
<laughs>
那没得太那个钱的，那没得没有可能到没等你他他那个，阿妈个你家姐没等他们个，还见全刚刚的。
เออ
เธอบุยังมีบุจังอะกันบุดอะ ฮู้บ่แม่ว่าจั่งใดแม่บอกว่าถ้าว่าอันพี่น้องคนไทยฝากของมานี่ต้องมีของกินแน่นอนเราคิดในใจไว้แล้ว
อืม เอออีแม่ก็เลยมักถามตลอดว่าอยู่ในนี่มีหยังแบบนี้
<laughs> อยากกินขนม
อู้ หลายโตเลย คือต้องบอกเลยว่าครอบครัวนี่บ่ได้ซื้อเสื้อผ้าแล้วเด้อนี่เอาตัวนี้เลยเนาะ
อืมกลมกลมเลย
ป้ากลุ่มเป็นปีเป็น
กลมปีสองปีเลย
สองสามปีเลยบ่จำเป็นซื้อ
อ่า
แล้วก็ขนม ตุลีอยากกินบ่
อืม
ฮะ
能要了哩，
<laughs> ตุลีกำลังเจ็บเขียว
干嘛？
กำลังเป็นไอก็เลยว่าให้งดกินอันของหวานเนาะเดี๋ยวไอดีแล้วก็ค่อยให้กิน
อืม
โอเคทุกคน ตอนนี้คือเฮาแกะกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีซองกล่องแล้วก็ อ่า นับบ่ถ้วนเลย มีเสื้อผ้าหลายแฮง
แม่นเครื่องนี่ซ้ำแบบว่าบ่ได้ซื้อแล้ว
บ่ได้ซื้อแล้วดีใจแฮง
อืมขอบใจ
หลังจากที่เราบ่ได้แกะกล่องมาหลายเดือนแล้ว
อืม
แล้วก็โดนๆก็มาเทื่อนึงเนาะ แล้วก็ขอบใจทั้งแม่แล้วก็ขอบใจทั้งพ่อ
ทั้งพอ อยู่อั่นกรุงเทพอืม
ทั้งสองคนเลยเนาะ อยู่กรุงเทพกับสารคามแม่นบ่
มหาสารคาม
มหาสารคาม
อืม
ขอบใจหลายๆเด้อที่ส่งเครื่องมาให้พวกลูกเนาะ
เพิ่นได้เงินพร้อมเดะ
แม่เอ้ยได้เงินพร้อมได้
มีแต่คนเอ็นดู
แม่นขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจหลาย
อืม
ให้มาเท่าใดก็ขอให้กลับคืนไปเท่าตัวเลยเด้อร้อยพันพันเท่าเลย
อืม แม่นแหละเราเอาจะเอา อัน เงินแม่นหยังเรียกว่าหลายๆอย่างที่ส่งมาเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นกันแบบว่าเป็นทุนเนาะเริ่มต้นชีวิต
เป็นทุนในการเริ่มต้นชีวิตเนาะ
อืมคือ
เพราะว่า
พอนี่อันพอสมพันธ์เนี่ยฝากมาตอนนั้นสุดแล้วก็ได้งัวประมาณสามโตนี่แหละ
ประมาณสามตัวเนาะเราคิดไว้แต่ว่ายังบ่ได้เป็นแลกเทื่อ
แต่ว่าอืม อ่า
เราอันถ้าว่า
หาตัวดีๆหาแนวพันธุ์ดีๆกัน
แม่นหาแนวพันธุ์ดีๆแล้วก็เราไปเพาะพันธุ์อีกหั้นนะ
อืม
นี่ประมาณนี้เด้อดีใจแฮงแล้วก็ขอบใจ โอ้ยขอบใจตลอด
อืมบ่บ่ฮู้ว่าสิเอาคำใดมาขอบใจ
แม่นดีใจแฮงอ๋อตุลี ตุลี
我们都懂嘛事情， <laughs> 真的。
ตุลีอัน น่าจะคิดหาแต่ขนมอยู่ ช่วงนี้คือไฟก็บ่สบายเนาะทุกคนเป็นหวัดเป็นไอ
我把现在现在我们拿去谁的呢？
นี่ แล้วก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อ เป็นคลิปที่ว่ามาแกะกล่องแล้วก็ดีใจแฮงๆเลยที่ส่งของมาให้แบบนี้เนาะ
อืม
เพราะว่า
谁的？
ถึงจะเป็นมือสองหรือเป็นอิหยังก็ตามเนาะ ถ้าว่าส่งมาฮอดเฮาแล้วจะเป็นมือหนึ่งหรือว่าเป็นของที่มีค่าสำหรับเฮาเด้อ
อืม ครอบครัวมีหลายคนแล้วก็แบ่งกันใช้
แบ่งกันใช้
อืม
ประมาณนี้เด้อ ไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้เราจะพากันแบ่งเครื่องก่อน